สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกับผมนะครับอาจารย์เจตครับรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในรายการชัวร์แน่หรือแชร์มั่วครับรายการที่จะเอาวิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องราวต่างๆในสังคมว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องมั่วหรือเปล่านะครับแล้วเราก็เผยแพร่รายการเราผ่านทางคลื่นวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ที่เพจ Facebook ของผมนะครับชื่อเพจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองบายอาจารย์เจตนะครับวันนี้ก็เป็นข่าวเตือนใจกันอีกครั้งหนึ่งบอกว่ามีกรณีของการที่ มีทหารท่านหนึ่งนะครับไปดื่มเบียร์แล้วก็กินทุเรียนด้วยแล้วเสียชีวิตเลยนะครับว่ามันจะขนาดนั้นเลยเหรอเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องมั่วครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นรายงานข่าวจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเตือนกันมาค่อนข้างบ่อยครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาจริงๆทุกๆปีก็จะมีช่วงของฤดูร้อนที่เราเริ่มมีทุเรียนมาบริโภคกันและคนก็ชอบกันมากแล้วก็มักจะมีรายงานข่าวทำนองนี้ตลอดครับอย่างกรณีนี้ก็เป็นนายทหารหนุ่มท่านหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตจากการกินทุเรียนและก็เบียร์นะครับโดยบอกว่าตอนแรกก็ไปทานทุเรียนนะครับที่ตลาดมานะครับแล้วก็จากนั้นก็กินทุเรียนไปแพ็คเดียวเองนะครับแล้วก็กินเบียร์ไปสองขวดครับแต่หลังจากนั้นพอตอนดึกๆเนี่ยครับเราตอนไปนอนเนี่ยก็เกิดอาการมึนหัวนะครับแล้วก็ไม่สบายแล้วก็ล้มหงายหลังไป คนที่บ้านพยายามช่วยปั๊มหัวใจพยายามจะส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทันนะครับทั้งที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวเป็นคนยังหนุ่มแน่นเลยนะครับไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็ญาติๆก็ไม่ติดใจอะไรเพราะว่าเคยได้ยินคำเตือนนี้มาก่อนเหมือนกันครับนั้นเกิดอะไรขึ้นก็คือว่าในอดีตเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องอื่นๆนะครับที่เป็นเรื่องมั่วนะอย่างเช่นบอกว่าห้ามกินทุเรียนกับพวกเครื่องดื่มที่เป็นน้ำอัดลมนะโคล่านี่ก็เคยได้ยินมาบอกว่ากินแล้วเกิดพิษในร่างกายอันตรายถึงตายได้อันนั้นไม่จริงครับอันนั้นเป็นเรื่องมั่วแล้วก็ออกแนวๆเหมือนกับอย่างมากก็เรอแน่นท้องอืดท้องท้องเฟ้ออย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ใช่อันตรายแต่เรื่องของการกินทุเรียนกับเหล้านะครับเบียร์สุรานะครับไวน์อะไรก็ตามเนี่ยครับเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องจริงครับแล้วก็เตือนกันมานานด้วยนะครับและคำอธิบายคืออะไรครับ เขาบอกว่าในกระบวนการที่เรากินพวกแอลกอฮอล์เข้าไปในร่างกายเนี่ยแอลกอฮอล์ไม่ใช่สารที่ร่างกายเราต้องการในโดยธรรมชาตินะครับเราจะมีกลไกในการทำลายแอลกอฮอล์นั้นอย่างเช่นเราบอกว่าเราจะเปลี่ยนแอลกอฮอล์นะครับให้เป็นสารชื่ออะเซทัลดีไฮด์นะครับโดยการใช้เอนไซม์ในร่างกายตัวหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็เปลี่ยนจากตัวนั้นต่อเป็นสารชื่ออะซิเตตด้วยเอนไซม์อีกตัวหนึ่งนะครับและอะซิเตตก็เปลี่ยนต่อเป็นน้ำแล้วก็เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งตัวนี้ก็โอเคง่ายแล้วเราก็หายใจออกไปได้ครับประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถจะกำจัดสารพวกนี้ออกไปได้ก็จะเกิดอันตรายขึ้น สิ่งที่เราคาดกันว่าน่าจะเกิดขึ้นนะครับคือในทุเรียนเนี่ยอาจจะมีสารประกอบกลุ่มซัลเฟอร์กลุ่มกำมะถันอยู่ค่อนข้างมากนะครับพอค่อนข้างมากเนี่ยมันไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่เล่ามาเมื่อกี้สารเคมีต่างๆเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถจะทำลายแอลกอฮอล์ได้อย่างสมบูรณ์ครับเกิดการคั่งตัวของสารอะเซทัลดีไฮด์ในร่างกายอยู่ค่อนข้างมาก เกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์อย่างเช่นพวกหน้าแดงเหงื่อออกคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวปวดศีรษะหายใจเร็ว อาการพวกนี้โดยทั่วๆไปก็ไม่ค่อยรุนแรงฉะนั้นหลายคนบอกว่าก็เคยกินนะเคยทำเอากินทุเรียนกับกินเหล้าเบียร์ไม่เห็นเป็นไรเลยคุณโชคดีครับว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เกิดอาการรุนแรงแต่ว่าบางคนครับอาจจะเกิดปฏิกิริยารุนแรงต่อร่างกายได้เกิดอาการที่หายใจลำบากนะครับหายใจล้มเหลวแล้วก็อาจจะถึงการที่เสียชีวิตได้อย่างกรณีที่เป็นข่าวนะครับนอกจากนั้นทุเรียนเองก็ยังเป็นอาหารที่มีแคลอรี่สูงมากนะครับมีน้ำตาลสูงมากเหล้าเบียร์ก็เช่นเดียวกันก็มีแคลอรี่สูงมากก็ยิ่งทำให้ร่างกายมีการใช้พลังงานเกิดขึ้นมากมายนะครับทำให้เกิดปัญหาในการที่จะจัดการกับเรื่องของระดับพลังงานในร่างกายน้ำตาลในร่างกายได้ด้วยนะครับยิ่งเกิดใครเป็นโรคประจำตัวอื่นๆโรคเบาหวานนี่เป็นต้นนะครับหรือว่ากินยาบางชนิดอยู่ด้วยเนี่ยก็ยิ่งทำให้ระดับของน้ำตาลและเกลือแร่ในร่างกายผิดปกติได้ด้วยนะครับถือว่าอันตรายมากๆจริงๆแล้วก็เตือนกันมาทุกปีนะครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตต่อไปก็จะไม่เห็นข่าวแบบนี้อีกนะครับดังนั้นเรื่องที่มีการเตือนกันนะครับว่าอย่ากินนะครับทุเรียนกับเหล้าหรือเบียร์เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ